ญิงผู้หญิงที่เป็นผู้ชายผู้ชาย ให้ท่านเขียนพินัยกรรมให้กัน แล้วมันมีผลอะไรทางกฎหมาย อาจารย์จะอธิบายต่อไปรัวๆให้อาจารย์หน่อยค่ะ ขอบคุณทุกการแชร์104แชร์ ขอบคุณทุกการเคาะใจเคาะจอขอบคุณดอกไม้นะคะ ขอบคุณมาก เชิญชวนเคาะใจเคาะจอให้อาจารย์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ชัยค่ะ ใครสนใจห้องสมุดของอาจารย์ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ หน้าโปรไฟล์ใน TikTok ที่มีสี่เหลี่ยมสีดำลูกศรสีขาวท่านกดไปตรงนั้น ใครสนใจเขียนว่าสนใจ ใครที่เข้ามาใหม่มาเจออาจารย์ครั้งแรกอาจารย์สอนกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง1ปีที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมานี่มีห้องสมุดแล้วนะคะ ท่านสนใจขอบคุณพี่จำนงค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณจำนงขอบคุณมากค่ะ อาจารย์จะบอกให้นะคะว่าที่เขียนพินัยกรรมนั้นมันมีผลอย่างไรทุกๆวินาทีมีค่าเสมอขอบคุณมากค่ะฉันทำพินัยกรรมเช่นกันค่ะฉันสร้างมากับมือทุกอย่างใช่คุณลองคิดดูสิน้ำพักน้ำแรงของเราอะให้กับคนที่อยากจะให้คนที่ไม่มาดูแลเราคนที่ไม่มาดูอาจารย์